พายุดีเปรสชั่นวิภาส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สี่ อำเภอ แปด ตำบลของจังหวัดตากนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือประชาชน และเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เวลา สิบแปด นาฬิกา สำนักงานปภ.จังหวัดตากรายงานสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดตากค่ะ เนื่องจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชั่นวิภาส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สี่ อำเภอ แปด ตำบลของจังหวัดตากนะคะ โดยสำนักงานปภ.ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง อปท.กำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของ และอพยพประชาชนกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่ค่ะ ขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากแจ้งเตือนทุกอำเภอเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำเตรียมพร้อมเครื่องมือ อุปกรณ์เครื่องจักรกลกำลังพล พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นนทิชัย ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดตาก ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน